สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะพาไปเล่นโหมด Metro Royale ใน PUBG Mobile นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าสนุกมากๆ ใครที่ยังไม่ได้เล่นนะคะ ยังไม่เคยเล่นก็ต้องลองไปเล่นแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันค่ะ
Metro Royale แค่ปืนพกก็กินขาดแล้วนะ เราจะต้องไปเก็บของนะทุกคน จึ๊บ2 วิซึบซึบซึบไป เมืองอะไร ตอนนี้เราอยู่ผู้เดียว เอ้ยเอ้ยเอ้ย มีคนยิงกันที่ฝั่งนู้น เออ นี่ทุกคนอุ้ย บอทปะวะ ใครโดดลงมาวะ โอ้โห มันก็ตาย โอ้ นี่ทุกคน คนยิงกันเสร็จแล้วใช่ปะเราก็ไปเก็บของนะ เราอยากได้อะไรเราก็เก็บนะทุกคน ดู ได้มาละหนึ่งโหเขามีโลตังด้วยไง เป็นไง นี่เราเปิดกล่อง เราจะต้องเปิดกล่องแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนั่งปั๊บชึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เรามาดูมีของอะไรที่เราขายได้บ้างนะ โอ้โห 2,000อ่ะ เอาน้ำมันนะคะ ได้2,000ได้อันนี้อันเดียวนะ อันอื่นนะหนักกระเป๋านะทุกคน อันนี้อะไร เข็มทิศ1,000 เหรียญไม่เอา ขายถูกเกินราคามันอุ้ย อันนี้อะไรอ่ะเมื่อกี้500 เหรียญ อันนี้อะไร 1,000 เหรียญ ไม่เอา ไม่เอา มันถูกไปสำหรับเรานะคะ เราก็คือ นี่ กระสุน เข็มทิศแน่แล้วมีกล่องอ่ะ เราต้องเปิดกล่องนะทุกคน เพื่อที่เราจะเก็บของที่มันมีมูลค่าสูงๆเอาไว้ในกระเป๋านะคะ นี่อะไร 4,400 อ่ะได้อยู่ ได้อยู่ อุ้ย เราได้ 5,000 มีกุญแจรถ เราได้กุญแจรถมา1 อันนะคะผม ไม่เอาละอันนี้ ถูกเกินไป เข็มทิศ โอเคเนี่ย เห็นปะ มันจะมีราคาบอกอยู่นะคะ เขานี่ แล้วทุกคน ถ้าทุกคนเห็นกล่องไอ้เล็กๆอันเนี้ยทุกคนก็เปิดนะ เห็นปะ นี่ กล่องเนี้ย มีของเหมือนกัน มีอะไรบ้าง เดี๋ยวดู เอ๊ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โห ไม่มีอะไรดีๆเลยค่ะทุกคน นี่ เปิด จับ นี่ เห็นกล่องอะไรเราเปิด อันนี้น่าจะเป็นกล่องยา นี่ มันมียาให้เห็นไหม